Honda Jazz สีส้มนะครับ วันนี้ขัดไฟหน้า เหลืองนะครับ ทั้งสองด้าน ลูกค้าทำการนัดคิวจองเข้ามานะครับสำหรับมิตรคาร์นครปฐมนะครับ นอกสถานที่เราก็มีนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะเตรียมผิวนะครับ ด้วยกระดาษทรายนะครับ ไล่ระดับกันมาเรื่อยๆครับ ถึงเบอร์ที่ละเอียด หลังจากละเอียดแล้ว เช็ดทำความสะอาดเป่าให้แห้งนะครับ ผมก็จะทำการเตรียมน้ำยานะครับ เพื่อจะพ่นสตรีม นอกสถานที่ไม่มีไฟนะครับ ก็ต้องใช้แบตรถนะครับ หลังจากพ่นสตรีมเสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ขาวใสฉ่ำวาวนะครับ ทางร้านรับประกัน 1 ปีนะครับ ท่านใดสนใจครับ ติดต่อมาทางเพจมิตรคาร์นครปฐมนะครับ Facebook มิตรคาร์นครปฐม ทุกช่องทางครับ YouTube Channel ต่างๆ เบอร์โทรศัพท์ 0989169007 ครับสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณที่รับชมนะครับ สายๆแบบนี้เข้ามาได้ตลอดนะครับ ทักเข้ามาได้โทรเข้ามานัดคิวกันก่อนนะครับ ขอขอบคุณมากครับ